คุณกำลังฟัง ยืนหนึ่งพอดแคสต์เล่าเรื่องราวลูกหนังอย่างมี taste กับ หนึ่ง คงศักดิ์หิรัญพฤกษ์ Presented by แบไต๋สื่อเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับมาพบกับยืนหนึ่งพอดแคสต์
สวัสดีครับผมพี่หนึ่ง
สวัสดีครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะมารับฟังเรื่องราว dark dark ดักดักใน episode นี้
อ่า
ติดตามยืนหนึ่งพอดแคสต์ได้ที่ SoundCloud Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube เพียงพิมพ์คำว่ายืนหนึ่งพอดแคสต์เป็นภาษาไทย
อ่าเจอทันที
พอดแคสต์สะกดพอพานออ่างดอเด็กสระแอขอควายสอเสือต่อเต่ากะลันยืนหนึ่งพอดแคสต์ท่านก็จะเจอกับรายการของเราอ่าวันนี้มีเรื่องอะไรมาคุยจ๊ะ
เรามาคุยกันเรื่อง dark dark ของวงการฟุตบอลบ้างครับพี่หนึ่ง
ได้ครับ
อ่าวันนี้ขออนุญาตเสียง
เดี๋ยวพี่ขอทำตัว dark แป๊บหนึ่งได้ไหม
อ่าให้เวลาหนึ่ง
อ่ะเชิญเชิญเอาเรื่อง dark dark วันนี้คืออะไร
อ่า เดี๋ยวขออนุญาตบอกก่อนวันนี้เสียงอาจจะอู้อู้นิดนึงเราต้องใส่ใส่หน้ากากนิดนึง social distancing
อ่ะ เขาจะมาตรวจ เขามาตรวจหาว่าไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย
<laughs> อ่าเราก็เราก็ทำตามเป็นกิจวัตรอยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่าเชิญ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 
ครับผมวันนี้เรามาคุยเรื่องนี้ดีกว่าพี่หนึ่งยุคมืดของวงการฟุตบอล
ครับ
มันก็น่าจะมีหลายๆยุคเนี่ยยุคมืดอะเนาะ
ฟุตบอลเขาไม่เตะไม่เปิดไฟเหรอฮะถึงเป็นยุคมืด
แต่ก็เคยได้ข่าวนะว่าอยู่ดีไฟดับ
ใช่แล้ว
อ่าเดี๋ยวนะอยู่ดีไฟดับ
โอ้โหแล้วไฟดับเนี่ยไฟดับโดยจากการสืบสวนเนี่ยนะผลสรุปจากการสืบสวนเนี่ยฝรั่งไม่ทำอะไรไม่เคยผิดเลย
อ่า
มันโทษว่าเป็นคนสิงคโปร์บ้างคนมาเลบ้างเป็นคนทำมันไม่เคยผิดเลยฝรั่งไม่เคยผิดครับทั้งๆที่ผลบอลบอลฝรั่งนะ
เตะผลบอลก็เตะในบ้านมัน
เออ ถูกต้องแต่มันมันโทษอ่ะเวลาพอเรื่องเรื่องแดงแล้วมันก็โทษเนื่องจาก episode นี้และ episode ต่อๆไปเนี่ยอาจจะมีเนื้อหาซึ่งไม่เหมาะสมกับเยาวชนซึ่งเป็นเปรียบเสมือนผ้าขาวนะครับยืนหนึ่งพอดแคสต์ไม่ต้องการจะเป็นสีที่เอาไปแปะเปื้อนทำให้ผ้าขาวท่านกระดำกระด่าง ในสังคมนิยมความดัดจริตแบบประเทศไทยเพราะฉะนั้นขอให้ฟังด้วยความระมัดระวังและใช้จักรยานในการรับฟัง อ่า
วิจารณญาณ
<laughs> โทษขอโทษครับลืมไปนึกว่าขี่จักรยานฟังอ่ะวันนี้เนื้อหาสาระเรามีอะไรบ้างนะอ่าเราคุยเรื่องโยนหัวก้อยไปแล้วใช่ไหม
อ่ะ คือเรื่องไฟดับไปแล้ว อ่าเราเราโยนหัวก้อยไปแล้ว
อ่าโยนหัวก้อยไปแล้ว ก็มีเรื่อง ที่ค่อนข้างจะเกี่ยวพันกับการล้มบอล
อืม
นะซึ่งมีอดีตนายทวารหรือว่าผู้รักษาประตูเนี่ยจริงๆเขาเรียกนายทวารเพราะอะไรก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
เออ
ทวารนี่มัน <laughs> มันไปนึกถึงตูดนะมัน
ปะปะ มันก็ อ่ะปะปะประตูแปลว่าทวารไง
อ๋ออ๋อใช่ใช่ทวารบานอะไรเงี้ย
ทวารอ่าทวารบานอ่าเหมือนเหมือนสาโบราณ
ภาษาโบราณ ก็ อดีตผู้รักษาประตูนะชาวซิมบับเวซึ่งจริงๆแล้วก็ผิวขาวเลยนะคือเป็นพวกง่ายเป็นพวกคนขาวที่เข้าไปไปอยู่ในทวีปแอฟริกา
อืม
นะซึ่งก็เป็นสัญชาติ ซิมบับเวเนี่ยก็คือบรูซ กอบเบล่าซึ่งเคยเป็นผู้รักษาประตูที่เรียกว่ามีชื่อเสียงโด่งดังของทีมลิเวอร์พูลในสมัยยุคทศวรรษที่ แปดสิบ
ครับ
นะฮะแล้วก็เป็นที่มาของเอ่อยิงจุดโทษตัดสินแล้วก็ทำแกว่งขาที่เขาเรียก spaghetti leg แกว่งไปแกว่งมาหลอกลวงทำลายสมาธิฝ่ายตรงข้ามบรูซ
อืม
กอบเบล่าเนี่ยสมัยก่อนแกก็เคยเป็นทหารรับจ้างใช่ไหมฮะไปรบไปอะไรต่างๆนานาแล้วก็เคยฆ่าคนด้วย ก็ในเอาในสงครามอ่ะใช่ไหม
โอ้ อ๋อเขาเป็นทหารนะเนาะ
ก็เป็นทหาร
ก็ต้องมีบ้าง
ก็บรูซ กอบเบล่าก็หล่นอมตะวาจาบอกว่าถ้าคุณฆ่าคนครั้งหนึ่งอ่ะชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปอย่างไม่หวนกลับคืนมานะมันมันก็ต้องเปลี่ยนสิฆ่าคนน่ะใช่ไหม
อืม
เออแต่บรูซ กอบเบล่าบอกฟุตบอลนี่ก็ช่วยทำให้แกเยียวยาให้แกกลับมาเป็นผู้เป็นคนได้ครั้งหนึ่งนะแต่ว่าก็น่าเสียดายว่าในห้วงช่วง บั้นปลายจากการค้าแข้งแล้วเนี่ย เฮียเฮียบรูซ กอบเบล่าก็ไปพัวพันกับเรื่องล้มบอลแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ได้รับโทษไปนะเออแต่ว่าก็ ก็เรียกว่าบางมากอะบางคือถ้าเทียบกับนายลิมในนายอะไรต่างๆนานาที่เป็นคนสิงคโปร์มาเลนี่โดนเยอะนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยครับฟุตบอลเวลาเขาทำการแข่งขันกันเนี่ยที่เขาเรียก Asian Handicap เนี่ย นะฮะซึ่งก็เป็นการแปลงราคามาจากราคาต่อรองจากบ่อนถูกกฎหมายของอังกฤษ นะเช่นเขาบอกว่าวันนี้เจ้าบ้านเนี่ยถ้าชนะแทงหนึ่งจ่าย หนึ่งจุดเจ็ดห้า เสมอจ่าย สองจุดห้าศูนย์ ถ้าทีมเยือนมาเนี่ยมาชนะเขาให้ สามจุดศูนย์ หมายความว่าแทงหนึ่งจ่ายสามต่อถ้าทีมเยือนมาชนะ ถ้าเสมอก็จ่าย สองจุดห้า แต่ถ้าเจ้าบ้านชนะนี่จ่ายแค่หนึ่งกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยก็หมายความว่าโอกาสที่ที่บ่อนพนันถูกกฎหมายเนี่ยเขาทำการพิจารณาแล้วเนี่ยเขาก็มองว่าเจ้าบ้านได้เปรียบเยอะ ทีนี้พอมาทางเอเอเชียเราเนี่ยทางด้านฝั่งบ้านเราเนี่ยมาเลสิงคโปร์
ครับ
ประเทศไทยเขมรพม่าเวียดนามเนี่ยไม่รู้จักหรอก ไอไอไอแทงแทงแทงเจ้าบ้านใน หนึ่งจุดเจ็ดแปด ทีมเยือนได้ สามจุดศูนย์ เสมอได้สองจุดคือเขาดูแล้วมันไม่เข้ากับอุปนิสัยใจคอของคนทางฝั่งบ้านเรา
อืม ครับ
ก็เลยเยาวราชเนี่ยเก่งก็แปลงเขาเรียกเรทไทย
อ๋อคือเหมือนเหมือนแปลภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาไทย
อ่า คือเขาเขาเขาเก่งในเรื่องแปลงเรทพวกนี้ก็อย่างนี้อย่างที่ผมบอกกันเจ้าบ้านชนะ
อ่า
หนึ่งจุดเจ็ดแปด เสมอ สองจุดห้าศูนย์ อ่าถ้าถ้าทีมเยือนมาจะได้ สามจุดศูนย์ เนี่ย
อ่า
อ่าก็ก็แปลงมาเป็นครึ่งลูก
อืม
ใช่ไหมก็คือหมายความว่าเจ้าบ้านอ่ะมันขี่ยังไงก็ชนะแต่ว่าถ้าเจ้าบ้านเสมอก็เท่ากับเจ้าบ้านแพ้ ใช่ไหมครับเพราะมันมีการต่ออยู่ครึ่งลูกซึ่งไอ้เรื่องการต่อรองแบบเนี้ย ต้องยอมรับว่า ชาวจีนโพ้นทะเลเนี่ยเก่ง คือเขาเขาแปลงเรทพวกนี้เก่งมากนะก็เป็นที่นิยมชมชมชื่นกันมาในประเทศภูมิภาคแถวนี้มาไม่รู้กี่สิบปีแล้วนะฮะเพียงแต่ว่า ประเทศอื่นๆเนี่ยเขาก็พยายามทำให้มันถูกกฎหมายนะอย่างสิงคโปร์ก็ไปแทงในบ่อนได้ อย่างมาเก๊านี่ก็คือแทงในบ่อนได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบ้านเราก็ไม่ยอมทำให้ถูกกฎหมายสักทีนะก็ทำให้ลักลอบแทงกันอยู่อย่างเงี้ยแทงทีพอหน่วยเหนือสั่งก็จับทีนะฮะแล้วแล้วเงินเนี่ยจริงๆอะครับคือเรื่องพวกนี้ในเมื่อเราห้ามไม่ได้ เราควรจะต้องทำให้มันถูกกฎหมายเสีย เมื่อถูกกฎหมายเนี่ยเราจะยิ่งทำให้เยาวชนยิ่งห่างจากเรื่องพวกนี้ได้ได้ได้ผลมากขึ้นด้วยเพราะอะไรเพราะว่ากำหนดอายุ
อืม
คุณเดินเข้าไปร้านสะดวกซื้ออย่างเงี้ยคุณแทงไม่ได้อายุคุณไม่ถึงบัตรประชาชนเอาบัตรประชาชนไปรูดอายุไม่ถึงอ่ะ
อ่า
ใช่ไหมก็ห้ามแทง
ครับ
และที่สำคัญการแทงที่เป็นปัญหาในประเทศไทยมาอย่างยาวนานนี่คือมุมมืดมากๆของฟุตบอลนะ
ครับ
คือเพราะมันแทงปากเปล่าครับ
แปลว่า
ก็คือก่อนบอลแข่งโทรมาแล้วพี่หนึ่งครึ่งควบลูกเอ่อลูกครึ่งสองลูกครึ่งอ้าวว่าไปเลยสามชุดห้าชุด มันไม่ได้มีการจ่ายเงินไงมันแทงปากเปล่า หนึ่งชุดคือหนึ่งหมื่นบาท สองชุดสามชุดว่าไปครึ่งชุดอะไรก็ว่าไป
อื ม
เรื่องเหล่านี้จึงทำให้เป็นปัญหาครับเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วการพนันถูกกฎหมายทุกชนิดในโลกนี้ที่เขาที่เขาทำให้การพนันถูกกฎหมายเนี่ยไม่ถือเงินไปเล่นไม่ได้
อ๋อ
ถ้าคุณทำให้ถูกกฎหมายเนี่ยผมจะแทงชุดหนึ่งใช่ไหมผมเดินไปร้านสะดวกซื้อเลยวันนี้ผมวางเลยลิเวอร์พูลผมวางชุดผมต้องเอาเงินหนึ่งหมื่นบาทไปให้เขาเลยนะ แล้ว
มันก็จะไม่มีหนี้สิน
ไม่มีหนี้สินเพราะคุณไม่มีเงินคุณเล่นไม่ได้
อ่า
ใช่ไหมครับ
แล้วก็ตัดปัญหาเรื่องหนี้สิน
นี่คือมุมมืดมืดมิดในบ้านเราซึ่งทำไมไม่ทำให้ถูกกฎหมายแล้วทุกวันนี้ครับเราไปเปิด Facebook ไปเปิดไลน์กลุ่มใช่ไหมเอาน้องๆพริตตี้ตกงานน่ะ ที่ไปทำนมมาสี่ร้อยซีซีห้าร้อยซีซีเนี่ยไอเด็กพวกนี้ก็มันเย้ายวนใช่ไหมมาชวนให้ให้ให้ไปดูมันเต้นแล้วมันก็ชวนไปแทงบอลซึ่งเป็นบ่อนออนไลน์เงินภาษีส่วนหนึ่งจากการพนันซึ่งควรจะได้ก็ในเมื่อรัฐต้มเหล้าขายนะ
ฮะ
รัฐทำบุหรี่ขาย รัฐพิมพ์ลอตเตอรี่ขาย
อืม
อ่ะก็มันก็เป็นเป็นการหารายได้เข้ารัฐอย่างหนึ่งที่เขาเรียกภาษีบาปก็แล้วทำไมฟุตบอลก็รู้อยู่แล้วว่าเล่นกันทุกหัวระแหง คุณเดินไปคุณถามว่าอ้าวพี่เอาอะไรมาพูด <laughs> ไปซื้อหนังสือพิมพ์มาอ่านดิ มันมีราคาทุกทุกฉบับมีราคาหมด
อยู่หน้าแรกเลย
เวลาบอลแข่งถ้าไปดูใน section ที่สองกีฬาเนี่ย เปิดมาจะเห็นเลยจะมีราคาเลยนะก็จะให้ เจ้าบ้าน ศูนย์จุ ศูนย์ ทีมเยือน ศูนย์จุดห้า แปลว่าทีมเยือนเนี่ยต่อเจ้าบ้านครึ่งลูก
อื
อ่า
ม
เสร็จแล้วมีเน้นสีด้วยนะมีเน้นสีที่ทีมอีกเน้นตัวหนักตัวเบา
เน้นแปลว่าถ้าเน้นสีแปลว่า
อ่ะสมมติว่าสมมตินะลิเวอร์พูลเตะกับแมนยู
อ่า
ลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นศูนย์ศูนย์แมนยูเป็น ศูนย์จุดห้า แล้วมันเน้นสีที่แมนยูอ่ะเน้นตัวดำที่แมนยูแปลว่าให้ว่าแมนยูอ่ะไม่แพ้
อ๋อมีใบ้มีใบ้
นี่คือโอ้โหนี่คือนวัตกรรมที่สุดยอดมากนะผมจะบอกให้นี่คือลึกลึกจริงๆ
หลังจากเมื่อกี้เราพูดเรื่องของการพนันขันต่อกันไปแล้ว
ครับ
มีเหตุการณ์ไหนบ้างพี่หนึ่งที่นักบอลเอยหรือสโมสรเอยเข้าไปเกี่ยวข้องอย่างชัดเจนมากในในประวัติศาสตร์
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าพูดกันตรงๆถ้าถ้าชัดเจนที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เรารู้มาเลยเนี่ย ก็คือยูเวนตุสของอิตาลี
อ่า
ถ้าเราจำได้
เกาโชโปลีสักอย่าง
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยภาษาอ่าใช่ถูกต้องเป็นภาษาภาษาอิตาเลียน
ใช่ไหมเกาโชโปลี อ่า
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในในในฝั่งของคนไทยเราเนี่ยเวลาพูดถึงฟุตบอลเกาโชเนี่ยเราจะเรียกว่ากันโชคกันโชคกันโชคทรัพย์
กันโช <laughs>
เพราะว่า คือฟุตบอลอิตาลีเนี่ยเป็นฟุตบอลที่ผมบอกได้เลยนะว่า ถ้าดูบอลมาแล้วเอาเอาสิ่งที่ผมวิเคราะห์ไปพิจารณาเนี่ยคุณต้องอมยิ้มอ่ะ เพราะฟุตบอลเกาโชจะเป็นฟุตบอลจริงๆแล้วคือ ไม่ว่าจะใหญ่ไปจากไหน ถ้าไปเยือนประเภทไปเยือนชาวเกาะอย่างเงี้ย ไปเยือนกายาลี่ คุณจะใหญ่ไปไหนไม่รู้คุณลงเรือข้ามไปกายาลี่ปั๊บคุณแม่งแพ้ทันทีอ่ะไม่แพ้ก็เสมอคือมันมีเรื่องอะไรแปลกๆแบบนี้ตลอดเวลา
อ่า
แล้วมันมีช่วงเวลาหนึ่งนะครับเมื่อสักสักสิบปีที่แล้วนี่แหละ ที่ คนที่ติดตามดูฟุตบอลเกาโชซีรีเอเนี่ยหรือหรือซีรีอาร์เนี่ยนะฮะที่เขาพูดกันเนี่ย
อ่าสวัสดีอ่า
คุณจะต้องแปลกใจมากว่า ยูเวนตุสทุกครั้งอ่ะทำไมมันต่อเวลานานอย่างวะคือสามนาทีก็แล้วสี่นาทีก็แล้วก็จะแบบมันกรรมการไม่เป่าอ่ะ
หลายหลายคนเขาเรียกว่าต่อต่อให้ยิง
คือต่อจนต้องยิงได้อ่ะ
อ่า
คือถ้าถ้าเป็นฟุตบอลอังกฤษเขาก็พูดขำๆว่า Fergie time ใช่ไหม
อ่าเฟอร์กี้ไทม์
อย่างของคุณอย่างเงี้ยตอนที่ไมเคิลโอเว่นไปอยู่กับแมนยูแล้วก็ไป Fergie time อยู่ยิงชนะแมนซิตี้อ่ะคุณคงจำได้นะเมื่อสักสิบสิบกว่าปีที่แล้วนี่เอง
จำได้นาทีสุดท้ายจริงๆอ่า
นะที่ไมเคิลโอเว่นคือมันต่อจนไมเคิลโอเว่นยิงได้อ่ะแต่ยังไงก็ตามครับไม่น่าเกลียดเท่ากับยูเวนตุส ยูเวนตุสนี่เคยต่อเวลามโหฬารถึงเก้านาทีมาแล้ว
อืม
แล้วยูเวนตุสยิงปุ้งกรรมการเป่าปิ๊ด หมดเวลา
ไม่ให้เขี่ยเลย
คือไม่ต้องไม่ต้องเขี่ยแล้วอ่ะคือคือโอ้โหคือไม่รู้จะพูดยังไงก็เลยก็เลยเป็นเป็นอันนั้นเขาเรียกว่ามันโจ่งแจ้งเกินไป
อืมไม่เนียน
มันโจ่งแจ้งชัดเจนมากเพราะนั้นยูเวนตุสก็เลยถูกปรับตกชั้นแต่แต่เราก็ได้เห็นสิ่งดีๆใช่ไหมฮะเราก็เห็นว่าเอ่อเอ่อเอ่อนักเตะซึ่งเป็นนักเตะระดับเรียกว่าทีมชาติอิตาลีมันจะเป็นบุฟฟอนเหมือนกันกับใคร
ครับ อ่า เดลเปียโร
เขาก็ไม่ทิ้งทีมใช่ไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีในในในอีกมุมหนึ่ง
อ่า
แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของของการพนัน
แล้วเคยได้ยินเรื่องเรื่องสนามดับไฟดับ
สนามไฟดับเนี่ยบ่อย สมัยหนึ่งนะฮะ
มันเป็นเพราะว่าไฟฟ้ามันยังไม่
คือมันเหมือนกับประเทศไม่ค่อยพัฒนายังไงไม่รู้นะ
พัฒนาหรือว่ายังไง เออ
คืออย่างนี้เรื่องไฟดับเนี่ย เนื่องจากต้องขอย้อนนิดหนึ่ง สมัยก่อนทางฝั่ง Asian Handicap ของเราเนี่ย
อืม
นะฮะ พูดง่ายๆว่าเขามีกติกาว่า บอลเขี่ยไปแล้ว จบครึ่งแรกแล้วแต่ถ้าบอลเล่นไม่จบก็ถือว่าให้ยก
ยกคือ
ยกก็คือยกเลิกผลกะคือ
เหมือนเหมือนโมคะโมคะ
คือการพนันเนี่ยเป็นโมฆะยูไนเต็ดไป
อ่า อ่าโมคะยูไนเต็ด
ใช่ไหมฮะซึ่ง ซึ่งมันถึงได้มีเรื่องของการดับไฟไง เพราะว่าบอลส่วนใหญ่มันก็เตะช่วงบ่ายช่วงค่ำของทางทางยุโรปอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้พอพอไฟดับมันเตะไม่ได้ ก็จะมีปรากฏการณ์สนามไฟดับหลายครั้งเหมือนกัน
อืม
นะในในอังกฤษก็มีสนามไฟดับ ซึ่งซึ่งซึ่งเกิดขึ้นกับลีกรองลงไปเช่นแชมเปี้ยนชิพลีกวันลีกทูอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งซึ่งมันเลย
อ่า
ทางการอังกฤษเขาก็เริ่มสอบสวนว่าเขาแปลกๆแล้วอยู่ดีๆทำไมเตะไฟมันดับบ่อยจัง
อืม
ใช่ไหมจนสุดท้ายก็ไปเจอว่าอ๋อไฟดับเพราะมันมีอิทธิพลจากการพนันนอกสนามมหาศาลเนี่ยกดดันมา เช่นมันเทมาข้างหนึ่งเลย
อืมสมมติ
แล้วยังไงก็โอ้โหมันเหมือนกับว่าเจ้าเนี่ยไม่มีทางปล่อยแล้วอ่ะคืออุ้มอยู่ข้างเดียวแล้วแล้วผลงานแข่งขันมันเป็นมันมันไม่ได้เป็นใจกับเจ้า
กับสิ่งที่เทลงมาด้วย
มันก็มันก็เกิดไฟดับ
อ๋อ
คือการเทคือมันเอียงไปข้างไม่ใช่เทแบบสมัยนี้วัยรุ่นบอกเทคือทิ้งนะไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
คือมันเทไปข้างมันเอียงอ่ะ
อย่างเช่นเจ้าบ้านกับทีมเยือน
เออมันเอียงไปเลยอ่ะฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นพิเศษ
อ่าคน ทั้งโลกเนี่ยทั้งโลกเนี่ยเทไปเจ้าบ้านแล้ว
ถูกต้อง
แมตช์นี้เทไปเจ้าบ้าน
ถูกต้อง
ไอไอเจ้ามันก็ต้องรับ ถูกไหม
คือเขาต้องรับอยู่แล้วเจ้านี่ยังไงก็ไม่รับบอลไม่ได้นะยังไงเขาต้องรับเปิดเป็นเจ้านี่ต้องรับตลอด
อ่ารับอยู่แล้วรับ รับ รับปุ๊บโอ้โห ถ้าถ้าถ้าคดีพลิกนี่เจ้ารวยเลย
ถ้าถ้าเป็นไปตามที่คิดเจ้าก็รวยแต่ว่าในกรณีที่มันไม่เป็นไปตามที่คิดเขาก็ต้องตัดไฟแต่ต้นเหตุ
อ่าอ่า
ทีนี้ ก็เลยนำซึ่งการปรับปรุงกติกาการแทงบอลเพราะว่าลูกค้าเขาไม่ได้โง่ เขาเห็นอาการไฟดับไฟดับอย่างเงี้ยคือเหมือนกับเหมือนกับเราไปเหมือนกับเราไปแทงหวยใต้ดินน่ะ ใช่ไหมฮะแหมพอแทงพอเลขดังแทงถูกมันบอกจ่ายครึ่งเดียว
อ่า
ใช่ไหมฮะคนคนแทงอ่ะเขาไม่ได้โง่หรอกเขาแทงเขาก็โอ้โหคุณคุณเอาเปรียบผมยังเลยอ่ะ ใช่ไหมเวลาผมเสียนี่ผมเสียให้คุณเต็มที่เลยอ่ะแต่ว่าพอผมได้คุณอ้างว่าเลขดังคุณจ่ายผมครึ่งนึง
อืม
ถูกไหมเหมือนกันกับเรื่องบอลเฮ้ยพอจังหวะเราโดนกินมาทั้งอาทิตย์มาวันนี้เลยพอจะได้เงินคืนว่ามันทำไฟดับ
แม่งโมคะ
โมฆะยูไนเต็ดซึ่งสุดท้ายเนี่ยจนมาถึงการปัจจุบันเนี่ย เขาถึงได้เขาถึงได้มีเรื่องของการ live live คือหมายความว่าในคู่ถ่ายทอดสดส่วนใหญ่นะโดยเฉพาะถ้าเป็นบอลคู่ใหญ่เนี่ยแทงได้ยันเลิก
อืมนาทีแปดสิบห้า
ถูกต้องเขาจะมีคนคอยให้ราคาให้ราคาบอลเหมือนกับให้ให้ให้ราคามวยที่ชกในสนาม
อืม อ๋อมันยุคนี้ออนไลน์ละ
เขาออนไลน์หมดก็จะมีวิธีการอ่ะคือคือเขาจะมีชั้นเชิงซึ่งผมไม่อยากจะพูดเยอะพูดเยอะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าแบไตแล้วไป
อ่า อ่าเดี๋ยวไปชี้นำ อ่าเดี๋ยวชี้นำ
ไปเรียกว่าไปชี้โพรงให้กระลอกแต่จริงที่พูดนี่ก็กระลอกขุดขุดได้หลายรูเลยนะหลายโพรงเลยนะที่พูดเนี่ย
อ่าอ่า หลังจากเรื่องเรื่องการพนันแล้ว มันมีเรื่องอื่นอีกที่มันเป็นเรื่องมืดๆในวงการฟุตบอลอย่างเช่นมีคนดัง ระดับระดับโลกเลยก็ว่าได้นะเข้ามาเอี่ยวในวงการฟุตบอล พาโบลเอสโกบา
จริงๆเรื่องเรื่องของ มิสเตอร์ปาโบลเนี่ยนะฮะปาโบลปาโบลเนี่ยจริงๆแล้วต้องเรียนอย่างนี้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนักเตะโคลัมเบียคนหนึ่งที่ชื่ออันเดรสเอสโคบาเนี่ย
อ่าปาโบลปาโบลเหรอ อืม
จริงๆเหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากที่ปาโบล แกโดนโดนยิงตายไปแล้วนะ
อ๋อเหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เกิดเพราะแกไปสั่งนะคือปาโบลเอสโคบาเนี่ยโดนยิงตายตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม
ครับบนหลังคาบ้าน
แต่ว่า อ่าแต่ว่าไม่ใช่บ้านตัวเองแล้วกำลังหนีอยู่กำลังหนีอยู่แล้วก็ไปใจอ่อนคิดถึงลูกก็โทรหาลูกก็โดนโทรศัพท์โดนดักฟังไง
เราใช่บ้านตัวเองกำลังหนีอยู่แบบ อ่า
ก็เลยมันก็มาเลยอะเรียกว่าไอ้ปราบยาเสพติดของสหรัฐเขาร่วมมือกันอยู่แล้วมาเลยรีบมาทีนี้
ดี เอ
พูดไปเดี๋ยวคนดูนาคอสจะไม่สนุก
อ่า
ทีนี้ก็คือว่าไอ้นักเตะชื่อแอนเดรสเอสโคบาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพาโบลเอสโคบานะ
นามสกุลเหมือนกัน
คือบังเอิญว่านามสกุลเขาเหมือนกัน
อ๋อแค่เรื่องบังเอิญฮะ
ก็ทั่วไปอ่ะ ผมว่าก็ปรากฏเยอะแยะไปคนนามสกุล
อ่าฝรั่งนะ
ฟิลิปอะไรมันก็ไม่ได้เป็นญาติกันใช่ไหมเป็นโตชิบ้าเป็น
อ่า อ่า
ฮิตาชิอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ปรากฏว่า มันฟุตบอลโลกปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่เนี่ย
ที่อเมริกา
ที่จัดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย โคโคลัมเบียในปีนั้นอ่ะเป็นทีมถือว่าเป็นทีมม้ามืด
อืม
ทีมหนึ่งทีเดียวล่ะที่ว่าแล้วบังเอิญว่าคุณไข่มุกดำเพเล่เนี่ย ก็ไปทำนายว่าปีนี้โคลัมเบียจะเป็นแชมป์คือ พี่พี่เพเล่เนี่ยเขามีสมญานามว่าเปเล่ตรงข้ามเหมือนกัน
ค่ะ
คือ เปเล่ทำนายแล้วมันไปแทงตรงข้ามได้อะมันออกตรงข้ามเกือบทุกครั้งอะ
สวนชาวสวน
คือชาวสวนน่ะเหมือนกับปีนู้นน่ะ ลิเวอร์พูลจะเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแพ้มาดริดนะ
เรียบร้อย เทพธิดาชาวสวน
โอ้โหสุดยอดชาวสวนจริงๆซึ่งเพเล่เนี่ยนะฮะผมก็พูดให้มันกระแดะไปงั้นนะจริงแล้วก็เรียกเปเล่เนี่ยนะฮะ เปเล่แกก็ไปทำนายว่าโคลัมเบียเนี่ยจะเป็นทีมม้ามืดนะทัวร์นาเมนต์เนี้ยยิ่งเล่นยิ่งดีอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้น ก็ปรากฏว่าอันเดรสเอสโคบาก็เป็นกองหลังใช่ไหม
ครับ
ผมจำไม่ได้แล้วแข่งกับทีมอะไรปรากฏว่า แกมีส่วนคือแกไปสกัดลูกเข้าประตูตัวเอง
อืม
แล้วก็เลยทำให้ทีมฟุตบอลของโคลัมเบียน่ะตกรอบ คือมันเป็นรอบน็อกเอาท์แล้วก็เลยตกรอบไป
อ๋อ
ซึ่งตรงเนี้ย ก็เป็นที่มาว่าหลังจากนั้นไม่นาน แกก็ไปทะเลาะกับไอ้หนึ่งในแก๊งค้ายา แล้วก็โดนยิงตาย
กาลีแก๊งกาลี
แล้วก็โดนยิงตาย คือตอนนั้นเนี่ยมันมี
อ่า
คือแก๊งของของเอสโคบาเนี่ยเขาใหญ่สุด
ใหญ่สุด
แล้วก็มีไอ้คาลีมีอะไรต่างๆโผล่มาใช่ไหมฮะ
อ่า อ่า
พอเอสโคบาตายก็ เป็นโลกนี้ก็เป็นโลกของไอ้แก๊งกาลีเนี่ยไอ้ไอ้เนี่ยไอ้กาลีมันก็คุมแทน
อีแก๊งแก๊งกาลีนะอ่าอ่า
ทีนี้ก็ปรากฏว่า เอ่อก็ไปทะเลาะกันนะ แล้วก็ถึงถึงสุดท้ายมีการตัดสินลงโทษคนทำผิดก็ติดคุกจนออกมาหมดแล้วเนี่ย นะก็ก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องการพนัน เป็นเรื่องของพูดง่ายๆว่า เกิดจากวิวาทะว่า เป็นเพราะมึงอ่ะทีมชาติเราถึงตกรอบ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย และนักฟุตบอลเขาก็มีอารมณ์เขาบอกเขาไม่ได้ตั้งใจอ่ะมันเนี่ยนู่นก็เถียงกัน
อ่าอ่า
แล้วเถียงไปเถียงมาเหมือนกับเป็นการเถียงในที่สาธารณชน ก็ทำให้ไอ้แก๊งกาลีบ้านกาลีเมืองเนี่ย มันมันคงทนไม่ได้มันเสียหน้าก็ยิงทิ้งนะ
อ๋อ
แต่ว่าแต่ว่า conspiracy ก็บอกว่า นี่แหละ แน่ๆเลยละเนี่ยอันเนี้ยต้องมาจากไอ้เรื่องของเหมือนกับว่าเอสโคบาเนี่ยไปไปสกัดบอลเข้าประตูตัวเองเพื่อ เพื่อเพื่อทำให้ทีมนั้นแพ้
อ๋อ
นะก็เป็น
รู้แล้วแพ้แพ้กับอเมริกา
อ่าซึ่ง
เจ้าเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
เพื่อแพ้แพ้เจ้าภาพด้วย
เจ้าภาพ
ซึ่งที่มาที่ไปเนี่ยอ่าผลสอบสวนก็ออกไปอีกในในอีกแนวทางหนึ่งว่าไม่ไม่ใช่นะแต่ว่าคนมันจะคิดอ่ะมันก็คิดได้ว่าไอ้แก๊งคาลีเนี่ยคงคงแทงไปเยอะ
อ๋อก็เลย
อะไร
เล่นซะ
เล่นซะ
พอพูดถึงแก๊งคายาแล้วผมแหม นึกขึ้นถึงนักบอล คนดังคนหนึ่งของโลกเลย
ครับ
พี่พอจะเดาออกไหม
แน่นอนดิเอโกอามันโดมาราโดน่า
อ่า
มาราโดน่ามาราโดน่าพี่เตี้ยของเราเสือเตี้ยสิงเตี้ยเสือเตี้ยถ้าเสือเตี้ยนี่คือมาราโดน่า
เสือเตี้ยของเรา อาสิงเตี้ย
สิงเตี้ยนี่คือเจียนฟังโกโซล่า
อ๋อสิงเตี้ยที่อยู่สิงห์บลู
อ่าเขาอยู่เชลซีก็เรียกแกว่าสิงเตี้ยแต่ว่าถ้าเสือเตี้ยเนี่ยต้องต้องดิเอโก้คือเรื่องหนึ่งต้องยอมรับนะฮะว่าสื่อมวลชนไทยเนี่ยชั้นบรมครูทั้งหลายเนี่ยท่าน
อ่าสิงเตี้ย
ท่านมีจินตนาการจริงๆอ่ะในการนิยามชื่อเล่นสมญานามของโอ้นะแต่ละคนนะ
แต่ละคนจริง
ไข่มุกดำเงี้ย
อ่า
เออเสือเตี้ยอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็มีเขามีวิธีการของเขาผมว่าผมว่าเป็นเป็นเรื่องที่สวยงามใช่ไหม
เขาอิงมาจากฝรั่งไหม
ผมว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากฝรั่งแต่ว่าการมาแปลให้มันเป็นภาษาไทยเนี่ยมันผมว่ามันสวยงามนะอย่างลิเวอร์พูลอ่ะมันเป็นหงส์ที่ไหนอ่ะมันคือนกไลเวอร์เบิร์ด
ให้มันสวยงาม อ่านกนกท้องถิ่น
แต่ว่า ในเวลานั้นน่ะมันมี ภาพยนตร์ทีวี ฉายทางช่องสามอ่ะ เล็กเซี่ยวหงหงผงาดฟ้าไง
อ๋อช่วงช่วงช่วงนั้นเลย
โอ้โหมันเวลามันเดียวกันเลยอะสมัยทศวรรษที่แปดสิบอะ ใช่ไหมก็ก็หยิบไปหยิบมาก็กลายมาเป็นหงแดงเออซึ่งผมว่ามันสวยงามดีนะมันสวยงามนะอย่างปีศาจแดงอย่างเงี้ยเห็นไหม
อ่า
เออซึ่ง ของคุณคุณก็ไม่ได้เรียกทีมคุณว่าปีศาจนะ
อ่า
กองเชียร์คุณเป็น Red Army ถูกไหมฮะ
และ ครับ
สับทีมก็มีชื่อเล่นว่า Red Devil เออแต่เออเขาก็คำว่า
Red Devil อ่า
Devil เนี่ยเขาก็มาแปลให้มันเป็นคำว่าปีศาจแดงเออมันก็สวยดี
อ่า สั้นๆกับผีแดง
ใช่ไหมฮะซึ่ง ไม่เกี่ยวกับหมาแดงอะไรเนี่ยคนละเรื่องนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวหลังๆหลังๆเริ่มเป็นหมาแดงแล้ว
นะไอ้ไอ้นี่คือเออมันเรียกกันทีหลังมันเรียกแบบไม่มีรสนิยม
อ่า
อ่ะต่อ
anyway มาเข้ามาเข้าเรื่องที่พี่เสือเตี้ยพอจะมีอะไรเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเสือเตี้ยไหม
คือมาราโดน่าเนี่ยคือต้องยอมรับว่านักฟุตบอลสมัยก่อนนะครับในเรื่องของ ระเบียบวินัยอ่ะมันไม่ได้เข้มข้นเหมือนเหมือนยุคปัจจุบันนี้จริงๆนะครับฟุตบอลแม้แม้กระทั่งลิเวอร์พูลในสมัยก่อนเนี่ยสมัยเคนนี่ดาวกริชสมัยลอนนี่วีแลนด์เอียนรัชเนี่ย พรุ่งนี้แข่งคืนนี้ยังนัดไปกินเบียร์อยู่เลย
อืม
ตื่นมาเมาหัวลาน้ำอ่ะแต่ว่าแป๊บเดียวก็ส่างแล้วเพราะร่างกายเขาแข็งแรงใช่ไหมแล้วก็ไปเตะบอลกัน มาราโดน่าเองก็ไม่ก็ไม่มีข้อยกเว้นเพียงแต่เดียโก้มาราโดน่าเนี่ยเป็นนักเตะ หนึ่งในล้านล้านคนน่ะ
อืม
คือเขามีพรสวรรค์ติดตัว
ติดตัวมันอย่างแรง
อย่างมากด้วย
อย่างมาก
นะซึ่งซึ่งทำให้ เอ่อ ต่อให้เขาจะใช้ชีวิตยังไงก็ตามเสเพขี้เมา ดมโคกแต่เขาก็เตะบอลได้
อืม
ด้วยด้วยพรสวรรค์ของเขาแต่ทุกๆเรื่องอะครับมันมีเหตุและผลหมด คุณเมามากไป คุณก็เสียคนแบบพอลแกสคอย
อืม
อดีตนักเตะที่เรียกว่า
ก็พรสวรรค์ที่สุดของอังกฤษนะ
น่าจะ น่าจะเก่งที่สุดที่ประเทศอังกฤษเคยมีมาเลยล่ะคือพอลแกสคอยเนี่ย
อืม
ก็ก็ติดเหล้าจนชีวิตพังยับ ใช่ไหมทะเลาะกับเมียไปอยู่อิตาลีก็ไม่มีความสุข ต่างๆนานานะฮะมาราโดน่าก็ก็เหมือนกันและโดยเฉพาะหลังจากแขวนสตั๊ดแล้วเนี่ย แกมีสถานะเป็นพระเจ้านะ ของคนอาร์เจนตินา
ครับ
เพราะเป็นผู้ที่นำความสุขมาให้คือนำแชมป์โลกมาให้ ใช่ไหมสถานะของมาราโดน่าจนถึงวันนี้วินาทีนี้ที่เราทำพอดแคสต์นี่อยู่ มาราโดน่าก็คือผู้ยิ่งใหญ่ในใจตลอดกาลของคนอาร์เจนตินา ทั้งหมดรวมทั้งคนนาโปลีด้วย
อ่าเขาเคยเล่นอยู่นาโปลี
ใช่ไหม ก็เคยเล่นกับนาโปลีในอิตาลีซึ่ง พานาโปลีเป็นแชมป์เกาโชด้วย ใช่ไหมสถานะก็ไม่ได้แตกต่างจากจาก God อะนะฮะซึ่ง แน่นอน คุณอยากดูแลก๊อตอ่ะมันจะมีกี่เรื่องให้ดูแลก็มีผู้หญิง
อ่า
มีเหล้ายาปลาปิ้งครบอ่ะใช่ไหมมาราโดน่าก็ใช้ชีวิต เป็นหนุ่มเสเพพอสมควรนะทั้งๆที่มีลูกมีเมียมีเมียก็ตั้งหลายคน ใช่ไหมฮะแล้วก็มาถึงจุดตกต่ำของชีวิตน้ำหนักโอ้โห overweight มากน้ำหนักเกินมากจนต้องไปเข้าศูนย์บำบัด ใช่ไหมเคยโมโหนักข่าวปาปารัสซี่ วิ่งไปคว้าปืนลูกซองมายิงใส่นักข่าวก็ทำมาแล้ว
โอ้
นะฮะซึ่งซึ่ง ก็แต่ก็สถานะของแกก็เป็นบุคคลที่ untouchable อ่ะแกอยู่ในอาร์เจนตินาเนี่ยใครแตะกันไม่ได้ก็ก็แล้วกันนะนะฮะซึ่งซึ่งแต่มาจนถึงวันนี้เขาก็รู้ถูกผิดหมดแล้วใช่ไหมฮะก็เข้าใจว่าคงไปบำบัดมาแล้วเรียบร้อยไอ้เรื่องดมโคกก็คงเลิกดมแล้วแต่อาจจะไปดมกาวแทนหรือเปล่าผมผมไม่รู้เนี่ย
อ่าเป็นผู้ใหญ่ อ่ะแล้วแล้วช่วงขาลงช่วงช่วงบั้นปลายชีวิตการค้าแข้งแก
เขาก็จบสวยนะเขาก็ไม่ได้จบเละเทะนะ
แก จบสวยไหมฮะ จบจบเรียกว่าอายุอายุสมควรที่จบไหม
เออ ก็สามสิบกว่าๆอะไรเงี้ยก็เลิกก็ตามมาตรฐานแขวนสตั๊ดไปแล้วก็
อ่ะก็มาตรฐาน อืม
ก็อยู่บนหิ้งแล้วอ่ะเป็นคนเป็นปูอ่ะเออเป็นคนไม่ชอบชอบเป็นปูปูชนียบุคคลน่ะใช่ไหม
อืม โอดี อ่ะ
เอางี้ผมจะโปรยไว้เป็นกลิ่นว่า ผมเองเนี่ยพี่เองเนี่ยพี่เคยไปอยู่ในเหตุการณ์ซึ่งเห็นจะจะ ว่า ว่าล้มบ่อน
อุ้ยอยากฟัง
ฟุตบอลอังกฤษด้วย
เห็นเห็นเห็นยังไงพี่
เห็นจะจะเลย ก็เก็บเอาไว้เล่าคราวหน้าดิ
อ่า
เออทิ้งไว้เป็นกลิ่นแต่อันนี้เนี่ย ได้ไปมาได้ไปเห็นมาจริงๆในประเทศไทยเนี่ย
ที่อังกฤษเลย อ๋อในประเทศไทยด้วย
ที่ที่ที่พูดง่ายว่าในสถานที่แห่งหนึ่ง ลึกๆแต่ไม่ลับเนี่ย
อืม เก็บไว้
ได้ได้ไปเห็นเลยไปเห็นเลยอันนี้ไปเห็นจริงๆฮะ
ได้ฟังแน่คราวหน้าได้ฟังแน่ คราวหน้าเรามาฟังกันแน่อีพีนะ
โอ้โหได้เห็นจ่าจ่าได้เห็นซิกแนลระดับโลกนะจึงเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบรีฟพวกคุณแล้วกันแล้วคุณรับรองว่าคุณตกใจอ่ะ
โอ้ยเตรียมช็อกครับเตรียมช็อกคุณผู้ฟัง
อ่ะอันนี้คือคือเขาเรียกว่าโปรยเอาไว้โปรยเอาไว้
โปรยโปรยอ่ะ จบ อีพี
ก็
นี้กันไหม
สัปดาห์นี้ episode นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมนะครับเข้าไปที่ SoundCloud Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่ายืนหนึ่ง Podcast เป็นภาษาไทย
ใช่
Podcast พอพานออ่างดอเด็กสระแอ ขอควายสอเสือต่อเต่ากะลัน
ครับผม
อ้าววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณกำลังฟัง ยืนหนึ่งพอดแคสต์เล่าเรื่องราวลูกหนังอย่างมี taste กับ หนึ่ง คงศักดิ์หิรัญพฤกษ์ Presented by แบไต๋สื่อเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจ